โอ้ตัวใหญ่ดิเฮ้ะนะสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็ตามเกยพี่น้องเลยใส่เป็ดคือเก้าใส่กลางคืน,นคือเก้าพี่น้องเลยวันนี้ก็ได้ใส่แล้วก็ อาจจะลองเที่ยวยามเบิงหมูวิชิมานที่เก้าบ่เดี๋ยวไปติดตามน้ำส้มบรุงบรรยากาศไปพร้อมๆเดียวพี่น้องเลยวันนี้อากาศเป็นชีนหนาวๆวันนี้นะหนาวๆแน่วันนี้หนาวน้อยนึงนะน้องพี่น้องไปติดตามน้ำส้มบรุงบรรยากาศไปพร้อมๆเดียววันนี้ ปลาคุ kh ้คุกิ่ม่มตัวนี้นะเป็นิ้มมดพี่น้องเลยปิดเทาก ที่เป็นอะไรแล้วน,นี่แก่โคตรป่าบอลนะพี่น้องเลยต่ายชุดท้ายแล้วนี่ทายชุดชุดท,ท้ายแล้วแข่งบอนกอน ะพี่น้องเอ้วันนี้ได้เวลาไปหารอ,อยหยาบเบิองวิดยังคือเก้าพี่น้องวูมีการติงติงยังวันนี้ถือว่าเป็นสิงเงียบเลยลุบแล้วระจ้ากใส่เบ็ดมาเลยก็คือวานแล้วพี่น้องเอ้คนใส่หลายเนี่ยนี่หลังนี้ก็ได้ ใส่อยู่ตลอดเราบริสุทธิ์ปนันไายแล้วบานน้องพี่น้อ็นเอ็นเอินเอ็นโอ้โงโอ้ตุวใหญ่ดิโอ้ใหญ่เลยเลย Ừ, Nhanh gì đấy nhảy cả lên luôn, nhảy đấy nó, nhảy tơ, mọi người giấc xăm mình And là lẽ, có tìm biết tôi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  thức tôi biết rồi, biết tôi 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 แกล้งเขาเบือกินโอ้คักได้เนี่ยมาวันนี้มาบึงลางที่ท้ายยามลางที่ท้ายเลยพี่น้องเลยเอาลองยามบึงโฮบหนึงน่งนี่ก็ยังม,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 มีการยิงนตีงย่งอะพี่น้องเลย ตอนนี้เหากะเลาะหาญาเบิ้งกะเป็ชุดเลยพี่น้องเไยกะงเกียนนั่นแหละตึ๊กเย็นตัวเดียวเดี๋ยวมื่ออื่นเดี๋ยวเหามาลุ้นน้ำกันเบิ้งไม่มาทีเป็นยังไงบอยังมาน์บอะไรพี่น้องเอ้ยวันนี้เนี่ยเบ็ดเห่ากะใส่บ่ลายแน่มืันนี้ใส่น้อยใส่ได้สามซิปสามซี่ปลายด่างนึงเด็ ว่างทีเฮาใส่ประจำว่ะคนก็นใไสหลายเนี่ยไปก็มาลงมาใส่เพราะมันใกล้ใกล้บ้านใน้่นะเป็นห้วยเป็นพาทา่นี้นะใกล้บ้านเนี่ยพนะนะระเจ้าก็ลงมาใสหลายคนก็นป่าก็คือว่าแะละเนาะมันจักเบ็ดแล้ว่ะบพรยิกิน,กน,ปนไปไหนเอาละพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นเดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ้งงกำกันนีกไหม มาไปสบายดีนะต่อเสาวบานนี้วันนี้เขาได้เวลามาหาเราอยากมึงต่อเสาอีบานนี้มาลุนเบิงน้ำเดียวพี่น้องเลยคืนนี้เขาอยากมิกซึกอมาลุนเบิ้งต่นเสาบานนี้ไปพี่น้องเลยไปลุ้นเบิง้งน้ำเดียวบานนี้จะเป็นยังไงนี่๋ยวนี้เขาก็มาหอดเลยพี่น้องเลยนี่ดังนี้ อย่าลูดแล้วพี่น้องเลยสายเค็งอยู่สายนะแต่อย่าลูดแล้วเลยเมียไปอิ่มซิมิวของของโอ้โหคงยังอึบอึบใส่ละนี่ลูดแล้วพี่น้องเลยอ้หูลุบลุบลุบโมมาเลยมเลยนี้ มาเบิงทางนี้พี่น้องเลยบุคคลุนป่านไหมือมนี้นะนี่คือเกาสายยามตองแตงเออคือชายตีนุ๊กเป็นนุนิงยังกูกินยังกูกินเดี๋ยวนี้ก็ได้ มปนแผนพี่น้องเลยก่อจังประทึกนี่นะแป่นโคตรกี่โป๊ะค๊กเนี่ยตายตายใจไปเลยอ,อบร้อนพุ่นเบึ้งวางได้ก็ได้สายงานต้องแต่งอยู่กี่สิบประทึก ตัวนี้สายนี่ถือว่าเคิงอยู่แต่ว่าเบื้งองส่งนี่ขึน้นฉีบบอยู่แหละกันถือเลยนี่คืลุบแต่รอบนี้ลุบขักลุบแน่พี่น้องเอ้ยลุเป็นตารอบนี้นะตัวนี้ก็มีโอกาสลุนนลายนี่ จิงยูสายเันจักเจ้าว่า,าบ่อยากอยู่นะ,ะมีอิมซิมดูเลยวเนาะนี่ตัวนี้ก็จิงตัวนี้ก็ได้เด็กสปินนะะั่นแหละจิงซื่อลูดมีแต่ลูดนะ่ย อยป่าเลยมีตลกนี่พี่น้องเยวันนี้เฮาก็ยามได้หลายเติบล่ะอาสิแล้วล่ะกยังบ่เห็นปาจกโตน่ะปาน่าจะอยู่ฟงนะพี่น้องเยเฮาบ่ได้ไปลองไปใช้ลองเบิ่งยากหนี่นะรอบหน้าเฮาจะใช้ลองเบิ่งพี่น้องเลยรอบนี้นี่ถือว่า รูปฝางนี้นี่ปลาผบมาหากินเพระาะว่ามันแปนเกินไปแล้วก็มีสัตว์มารบกวนมันทุกเสาทุกแรงแหละโบอยากมาหากินปนใดเพระาะว่ามีควายเลยควายมาลงเมึงไงควายมาลงจุดปลนมืดเลยควายลงเอาละพี่น้องเลยเดี๋ยวจะลองห้รอ,อยยามบึงว่าสีทึกจะโตมันนีแต่กเาเอาหยามมาในกาโบเห็นด่างในทึกเลย อาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากะยามเบ็ดไปแล้วเลยพี่น้องเอ้ยกะบ่หมานมื้อนี้บ่ได้จักตตอนเช้าลดแห้งแล้วแห้งกว่ายามเมื่อคืนอีกเอาล่ะพี่น้องเอ w, ้ยกะสําหรับคลิปนี้กะ ah, จะได้ปิดเพจตรงนี้แหละมื้อนี้บ่ยอมหมานมื้อนี้คือว่าเลเฮาใส่ใส่เบ็ดก็ใส่น,น้อยแน่ก็เลยบ่หมานาดเอาละ่ะเนาะกะสําหรับคลิปนี้ก็ปิดงน,นี้แหละพี่น้องเอ้ยมื้นอนี้บ่ได้เห็น ปลาให้พี่น้องเบิ้งงบนใด้บยเห็นปลาเลือยไปนี่นะปิดเพลงเส้นนี้เลยพี่น้องง